บ้านช้าง-สุพรรณบุรี ที่นี่มีงาน หว่านแห รถแมคโครกำลังลอก ฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยสะอาดเว้ย มีพื้นที่ ปลาอยู่ในแห่เข้ามาแล้วโอ้โห สวยงาม กลางคลองเห็นครับแรงดี น้องการนะ ไม่เจอเหยียบไปก็ปิ้นนะครับลากกระโปรงทั้งนั้นเลยนะครับก็ ใครจะมาก็ลองได้นะครับที่นี่นะครับ สุดจัด ใช้กำลังพลสามคนในการค้นหา อ้าวได้เฉย ได้ด้วย นะดูสายปลาครับ ขึ้นน้ำยังสวย เฮ้ยนั่นแหละใช่ ตรงปก นี่ครับโชว์หน่อย เย้ อ้าว